นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอโอกาสพ่อแม่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ พระเถรานุเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะทุกรูป ด้วยความเคารพ ณ โอกาสบัดนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอาพระสัทธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาแสดงในวันนี้ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องดีงามตามหลักศีลธรรม เพื่อความพ้นทุกข์ในวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิด ในวันนี้และอนาคตต่อไปภายข้างหน้า อาตมาขอยกเอาคำกล่าวของท่าน พระอัญญาโกณฑัญญะ ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม ในวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แสดงธรรมเรื่องอนัตตลักขณสูตร ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะได้เอ่ยขึ้นว่า ยังกินจิสมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธธัมมัง แปลว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นล้วนมีความดับไปเป็นธรรมดา หมายความว่า สังขารคือร่างกายและจิตใจ หรือรูปธรรมนามธรรมนี้ มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น ตั้งอยู่ในท่ามกลาง ดับไปในที่สุด เราไม่เที่ยง หมายถึงไม่ได้ตั้งอยู่มั่นคง เป็นทุกข์ ต้องเปลี่ยนอิริยาบถเช่นยืนเดินนั่งนอนเพื่อบรรเทาความทุกข์ เป็นอนัตตาคือไม่ใช่ตัวตน ยึดถือไว้ไม่ได้ เมื่อ เกิดดวงตาเห็นธรรมแล้วย่อมเข้าสู่กระแสพระนิพพาน คือพระโสดาบัน พระโสดาบัน นั้น ละสังโยชน์ได้สามอย่าง คือหนึ่ง สักกายทิฏฐิ คือเห็นว่าเราไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา สองคือวิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัยในพระธรรมคำสอน ของ พระพุทธเจ้า สามคือศีลพัตตปรามาส คือลูบลูบคำคำในศีลพจน์ ไม่ลองผิดลองถูกอีก ใช้ปัญญาพิจารณาไปในทางสายกลาง คือมัชฌิมาปฏิปทา ไม่เป็นกามสุขาริกานุโยค คือประพฤติย่อหย่อนเกินไป คือ หมกมุ่นในอยู่ในกามเป็นเหตุให้ สร้างบ้านเรือน มีคู่ครอง หรืออัตตกิลมัฏฐานุโยค การทรมานตนให้ได้รับความลำบากเช่นบำเพ็ญ ทุกขกิริยามี กั้นลมหายใจหรืออดข้าวเป็นต้น พระโสดาบันท่านละสังโยชน์ได้สามข้อ พระโสดาบันก็มีสามแบบ หนึ่งคือเอกพีชี ผู้เกิดอีกชาติเดียวก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน สอง คือโกลังโกละ เกิดอีกสองถึงสามชาติก็จะได้บรรลุ มรรคผลนิพพาน สามคือสัตตคตุปรมะ เกิดอีกเจ็ดชาติก็จะได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ฉะนั้นญาติโยมสาธุชน ควรตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ควรหมั่นให้ทานรักษาศีล แล้วก็เจริญภาวนา ตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านละโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติภูมิ หมายถึงแดนกำเนิดอันดี ที่สัตว์ผู้ทำกรรมดี ตายแล้วไปเกิด ได้แก่ มนุษย์ และเทพเทวดา และชั้น พรหมสิบหกชั้น การนั่งกรรมฐานนั้นก็ให้ท่านรู้อริยสัจ สี่ คือทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรค ทุกข์หมายถึง ทุกข์กายทุกข์ใจ ทุกข์ประจำสังขารคือเกิดแก่เจ็บตาย ให้รู้ปริวัติสามอาการสิบสอง รอบที่หนึ่งท่านเรียกว่าสัจจญาณ เป็นสิ่งที่ควรรู้ คือทุกข์ สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์ นิโรธคือความดับทุกข์ มรรคคือทางปฏิบัติเพื่อความ พ้นทุกข์ คือศีลสมาธิปัญญา รอบที่สองท่านเรียกว่ากิจญาณ เป็นสิ่งที่ควรทำ คือทุกข์เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเป็นสิ่งที่ควรกำหนดละ นิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้แจ้ง ซึ่งความดับ มรรคเป็นสิ่งที่ควรเจริญให้มาก รอบที่สาม กตญาณ ญาณอย่างรู้รอบที่สาม รู้ว่าทุกข์ เราได้กำหนดรู้แล้วหนอ สมุทัย เราได้กำหนดละแล้วหนอ นิโรธเราได้ทำให้แจ้งแล้วหนอ มรรค เราได้ เจริญแล้วหนอ หมายถึง เรา เพ่งฌาน ให้เป็นอริยมรรคสมังคี หมายถึงรวบรวมสติมาเพ่งไว้ที่ดั้งจมูกหัก หรือระหว่างคิ้วหรือว่าบริเวณกระบอกตาทั้งสองข้าง เพ่งเพื่อระงับสังขารคือความคิดปรุงแต่ง ทั้งอารมณ์ ถ้าเพ่ง ให้ความคิดปรุงแต่ง สงบลงได้ท่านเรียกว่า นิโรธ ความดับทุกข์หรือว่าวิมุตติ วิมุตติก็มี ห้าแบบ หนึ่ง ตทังควิมุตติ คือหลุดพ้นชั่วคราว สอง วิคัมพนวิมุตติ หลุดพ้นด้วยการสะกดไว้ด้วยฌาน สาม สมุจเฉทวิมุตติ หลุดพ้นด้วย ด้วยการตัดขาด สี่ ปฏิปัสสัทธิวิมุตติ หลุดพ้นด้วยความสงบ ห้า นิสรณวิมุตติ หลุดพ้นด้วย การ ออกไป จากทุกข์ เมื่อท่านฝึกให้คล่องแคล่วชำนาญ ย่อมเกิดความสงบสุขขึ้นในจิตในใจ ท่านอาจได้บรรลุถึงชั้นพระโสดาบัน สกิทาคามี พระอนาคามี หรือพระอรหันต์ ตามวาสนาบารมีของท่าน เมื่อปฏิบัติถึงชั้นพระโสดาบัน ขึ้นไป ย่อมไม่ตกไปสู่อบายภูมิ มีแต่จะไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นไปอีก เทศนามาก็สมควรแก่เวลา ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้